เอ่อเขย่าในแนวตั้งก่อน เปิดครั้งแรกใหม่ๆสดๆเลยอ่ะให้เขย่าในแนวตั้งเสร็จต้องกดลงไปก่อนแป๊บหนึ่งเพื่อให้มันมีลมเออแล้ววิธีการสังเกตคือมีบางยี่ห้อมีตัวเลขบอกว่ามันจะกดได้กี่ครั้ง อืมแล้วก็ถ้าไม่มีตัวเลขบอกก็คือสามารถ ที่จะดึงออกแล้วเขย่าอืมถ้าเขย่าปุ๊บอะก็จะได้ยินเสียงเนาะว่ามัน ว่ามันมีน้ำอยู่มีเป็นละอองอยู่เออก็ถ้ายังหนักก็แสดงว่ามียาเออหรือถ้าพ่นไม่ออกแล้วแสดงว่าไม่มียา เขย่าปุ๊บเนาะเป่าลมออกทิ้ง เป่าเพื่อจะได้มีแรงสูด เออแต่อย่าเป่าเข้าเครื่องมือเด็ดขาดเนาะ อมให้สนิทนะอมให้สนิท อมให้ให้รอบเครื่องมือตรงเนี้ย กดแล้วสูดให้สัมพันธ์กันกดแล้วสูด อืมสูดเข้าไปลึกที่สุดแล้วก็เพราะว่ายามันกว่าจะไปถึงปอดได้มันต้องเล็กมากประมาณ สองถึงห้า ไมครอนปอดอยู่ตรงนู้นเลยกั้นลมหายใจไว้แป๊บหนึ่ง แล้วก็เป่าลมหายใจทิ้ง ทีนี้เรื่องสำคัญของการใช้ยาสเตียรอยด์คืออะไร หลังจากพ่นยาแล้วต้อง
บ้วนปากและล้างปาก
บ้วนปากล้างปากเพราะว่ามันจะเกิดการติดเชื้อราในช่องปากได้เกิดเสียงแหบ เกิดเป็นฝ้าหลายอย่างเพราะว่าสเตียรอยด์มันจะกดภูมิคุ้มกันเออเสร็จแล้วพอ พอใช้ตรงนี้เสร็จแล้วอ่ะ เออถ้ากดสองกดอันนี้คือคุณหมอให้กดครั้งหนึ่งเนาะ ถ้ากดสองกดเวลากดสองกดแบบเนี้ยไม่เอา ไม่ให้ทำแบบนี้เพราะว่ายามันจะเป็นไมครอนที่เป็นอนุภาคที่มันใหญ่เกินไปให้กดแค่ทีละครั้งทำทีละขั้นตอนจนเสร็จแล้วค่อยกดซ้ำอีกรอบหนึ่ง เนาะอันนี้จะเป็น concept ที่ที่ก็ก็เจอเจอคนไข้ในลักษณะแบบอาจจะยังไม่เข้าใจตรงเนี้ยเยอะซึ่งถ้าพอได้แอดไว้แล้วเดี๋ยวคนไข้เขาใช้ยาอย่างถูกต้องอ่ะเวลาดูแลเรื่องประสิทธิภาพในการควบคุมคืออาการหอบของเขาอ่ะก็จะดีขึ้น เออประมาณนี้เนาะอันนี้จะเป็นวิธีการใช้ของการใช้เอ่อตัวยาพ่น